อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยมิรักชาวอาวีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้อยู่ผมเอดี้ได้อีกแล้วนะครับผมเออก็ สำหรับวันนี้เราก็มาเล่นเป็น carry นะครับผมก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะหรือ Stuart นะครับผมขอเรียกสั้นๆว่าไอ้จ๊วตแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมฟาร์มไปก่อนนะ ช่วงนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะน้องๆเออ อาจจะไม่ได้มีการพูดเล่นอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเล่นไม่ค่อยไหวเหมือนกันเอาจริงๆ แต่ก็พยายามจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูมาเลย ก็มาเลยครับนี่ไง มาดิได้หมดอ่ะ ก็มาดิ ได้หมดนะสำหรับ Stuart นะครับสำหรับไอ้จ๊วตนะเออ ก็สำหรับไอ้จ๊วตเนี่ยต้นเกมพยายามเก็บ stack ให้ได้นะครับ ถ้าเราเก็บ stack ได้เราจะกดเลนได้ค่อนข้างดีนะ แต่เรื่องของการยิงจรวดมันอาจจะยิงเบากว่า patch ที่เป็นโจ๊กเกอร์นะครับ ตอนเป็น Stuart เนี่ยจะยิงค่อนข้างเบานะแต่ว่า ถ้าเราเก็บ stack ได้มันก็จะยิงจรวดค่อนข้างรัวนะครับมันก็จะต่อได้ดีกว่านะเออไม่รู้นะ ส่วนตัวเล่นในจวดมาเนี่ยคือเวลายิงจรวดโดนเนี่ย มาเดี๋ยวอุ้ยยิงไม่ลั่น ได้นะ ได้นะ เอาเลย อุ้ยโอ้โหไม่ทันจริงเพื่อน เฮ้ยสวย ก็สำหรับเวลาเล่นในจวดเนี่ย เวลายิงจรวดโดนตอนยังไม่มี stack คือรู้สึกยิงเบามากกว่าตอนเก็บ stack ได้นะไม่รู้นะทำเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเออหรือเพราะมันเร็วก็ไม่รู้นะมันเลยแบบรู้สึกว่า มันเร็วอ่ะเออแค่นั้นแหละน้องๆผมก็เพิ่งได้จวดได้ไม่นานนะแต่รู้สึกก็สนุกดีนะครับ โอเคจัดไป ตอนนี้ก็น่าจะตึงแน่นอน ฝั่งโน้นป่าก็แก้ทางเรามากนะ มีคีล่าด้วยนะครับ คีล่าเลเตอร์นะครับผมกลัวไม่กลัวคีล่าหรอกกลัวเลเตอร์ตัวเดียว ส่วนใหญ่ตาไหนที่เอ้ยเฮียแม่งจับว่ะ สวย ไม่น่าไหวโอ้โหแล้วกูโดนอีก โอ้โหโอเคคีล่าตายนะ มาดิ เอาปะล่ะ มาปะล่ะ เออเอาดิตายไปหนึ่ง เอาวะ ยิงแม่งโอ้ยเฮ้ย ชิบหายละ เอาเออสวย กูจะขอบใจซิปหรือจะกูจะโกรธซิปดีเนี่ย ไอเวนแม่งดูดผมมาดีนะจริงๆผมว่าผมจะ flick ออกเมื่อกี้แต่ดีๆก็ไม่เสีย flick นะโอเคเดี๋ยวมาเคลียร์ wave แล้วก่อนก็สำหรับโจ๊กเกอร์ตอนนี้ผมก็เป็น rune Awake หกนะครับ Onslaught สี่เม็ดเอ้ยเฮีย flick จับเลย เอาเลย ก็เอาเดี๋ยวไว้น้อง แตกไปตัวเลยนะไหลเลยนะครับจังหวะนี้ลาวิวมันสู้เราไม่ไหวอยู่แล้วนะ ก็มาดิให้มีเฮเลนด้วย แล้วกูให้มีเฮเลนโอเคลาวิวตาย สวย ก็เป็นไงครับนี่ถ้าไม่มีเฮเลนนะบอกเลยตายสองนะครับ เอาดิ ตีป้อมตีป้อมคนจริงยิงบ้านโอ้ย กูคนจริงเว้ย คนจริงยิงบ้านรอตีมานะเดี๋ยวกูแปะด้วย ยิงบ้านก่อน เฮ้ยเอากูกดตีบ้านเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โหเพื่อน มันมันดูดผมสวยนะ แต่เมื่อกี้ถ้าผมไม่โดนดูดผมก็น่าจะปล่อยจรวดไปได้นะ และเฮเลนก็อาจจะตายด้วย โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับน้องๆเฮ้ย ก็สำหรับตัวละครในจวดอย่างเรานะครับผม ก็ยังคงความเป็นโจ๊กเกอร์อยู่นะ ก็ยังแพ้ตัวพวกเลือดเยอะๆอึดๆนะครับ มันมี ดี พี เอส ค่อนข้างรัวนะโจ๊กเกอร์ไอ้จวดเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าผมก็ยังมองว่ามันก็ยังยิงค่อนข้างเบาอ่ะ มันก็ยิงแทงแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ดิ มันก็ยังแพ้แบบทาร่าโตโร่อะไรเงี้ย ดี พี เอส ก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ เมื่อเทียบกับพวกแบบตีรี่แวร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ คือมันก็ยังแบบรู้สึกว่า ยังไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะ เออ แต่ก็ถามว่าเล่นได้ดีไหมก็โอเคเลยนะครับ เพราะ patch patch ปัจจุบันเนี่ยคือแบบแวนแม่งโคตรค่อนข้างเฉิดฉายอะ แล้วเจอโจ๊กเกอร์เข้าไปนี่ผมหยิบมาแก้ทุกตา คือเราก็ แวนมันก็ไม่ได้เฉิดฉายเลยนะ ถ้าเราแปะได้ก็จบนะครับ โอเค ไม่ต้องรีบเล่น เอ้ย เนี่ย ตาเนี้ยกลัวเลเตอร์ตัวเดียวเลย คีร่าไม่กลัวนะครับ กลัวเลเตอร์ ส่วนใหญ่ทีมที่แพ้ส่วนใหญ่นะ เฮ้ย นี่มึงจับกูอีกแล้ว มึงโคตรเสี่ยง ยิงอุ้ย ไม่โดน โอ้โห ไม่ถึงว่ะ เฉย ยิงไปเดี๋ยว โอ้ย แม่ เมื่อกี้ยิงจรวดไม่โดนนะ ถ้าโดนไอ้ ไอ้เลเตอร์น่าจะตายนะ <laughs> ลิ้นกูพันเลยนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ โอเค แต่ว่าป้อมนี้ผมว่าน่าจะได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮีล่าอยู่อ่ะ เก็บ stack ไปก่อน เราควรยิงหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็แปะ ulti แล้วยิงอีกนัดหนึ่งแล้วก็ยิงจรวดนะ ต้องยิงให้มี stack ก่อน มาเลย แตกหนึ่ง แตกสอง โอเค สวย สวยงามครับน้องๆ เออ เซเทมผมก็ออกเป็นสายปกตินะ แต่ rune ก็จะเป็นแบบแล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นนะครับ เล่นเจาะร้อยก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะเอาความไวในการโจมตีเข้ามาด้วยนะ ก็จะเป็นอเวกหกเลทอ่า ออนสล็อตสี่นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะเล่นสายคีย์ให้ดูนะ แต่ตอนนี้ผมก็ออกคีย์เหมือนกันนะ ก็ยิงค่อนข้างแรงนะครับ ถือว่าโอเค มันแบบว่ามันบวก บวกเขาเรียกอะไร ในเรื่องของการยิง stack อะ เวลาไอจวนมันมี stack ครบใช่ไหม มันก็จะได้ทางหน้าของ attack speed มา มันก็จะยิงรัวใช่ปะถ้าเรามีคีย์ด้วย มันก็จะอาจจะมีโอกาสยิงติดคีย์บ่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นออกที่โอเคนะ ผมเล่นตาม carry ของ ทีมอะไรวะแฟตวูฟนะ เออ ผมเห็นเขาเล่นเขาเล่นค่อนข้างเก่งเลยนะแฟตวูฟที่เจอกับไทยอ่ะ เออ เล่นเล่นดีนะ ดีแทบทุกคนน่ะ ดีทุกคนเลยในทีมเขาอะนะครับ ผมชอบไปดูในช่องแบบของต่างประเทศไง เห็นเขาเล่นกันก็อยากลองเล่นบ้าง เออ ที่แบบไปดูสายนักคงนักแข่งมาเนี่ยผมก็ไปดูแบบของต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ ของไทยก็มีนะ แต่ไทยเขาไม่ค่อย stream กันเท่าไหร่ ก็จะมีแบบ หลักๆก็ไม่กี่คนนะครับ โอเค แต่ส่วนใหญ่ผมก็ดูแค่ป่าแหละนะ แต่ carry ผมมาเพิ่งมาดูของ ของทีมแฟตบูมเนี่ยแหละนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะดูของ อีเลสนะ เป็น carry ที่ผมว่าเขาเล่นค่อนข้างดีนะครับผมชอบนะสไตล์อีเลสคล้ายๆกัน คล้ายๆกันละเอ๊ะที่นี่มันจะ flick จับกูอย่างเดียวจริงๆมัน flick จับผมผมก็ไม่ตายนะมันเป็นลาวิลกับเฮเลนอะโอเค จังหวะนี้ กู skill มาแปะเลย skill สองก็แปะมาดิ มาดิครับอุ้ยเออ ก็มาดิ ยิงดีครับ เดี๋ยวผมไว้คลิปอื่นจะลองเอา rune เจาะเกราะมาลองเล่นดูบ้างนะแต่จริงๆก็อยากลองเล่นแบบ rune สายคีไปเลยนะครับ แบบ Rampage สิบเมตรอะไรเงี้ยนะเออมาดูกันเฮ้ย เอาปะล่ะโอ้โหมันมีเฮเลนอะเล่นยากนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มตัวเล็กกัน มันมีเฮเลนนะครับ trade เลือดค่อนข้างยาก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ด้วยความที่มันเป็นเฮเลนนี่แหละมันเลยแบบ ทำให้เราเล่นยากในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็น support ตัวอื่นอาจจะโดนยับไปแล้วนะลาวิลนะ มันไม่ได้ชนะเราเลยนะครับ ถ้ามันมันอยู่ที่จังหวะด้วยแหละนะเราก็พยายามอย่าเพิ่งไปกดสองเล่นมั่วซั่วนะเพราะตอนนี้กดสองเราก็ต้องกันแค่เรียวมากับ อ่าทางหน้าของอะไรวะลาวิลนะครับแค่สองตัวนี้เอง ส่วนตัวอื่นปล่อยจอยครับน้องถ้าโดนนะ เออ จัดไปครับ ตอนนี้ผมอาจจะต้องออกช่วงท้ายเกมอ่ะ โอเค ยัดดิสวย ตาย ตายหนึ่งโอ้โหไม่ได้ไข่อีกอะ ก็มาดิ เวอร์ปะเวอร์ไอ้น้อง โอเค ก็สำหรับส่วนใหญ่นะทีมที่แพ้ผมผมจะพูดหลายทีละเออไม่ได้พูดสักทีนะโอ้โหจะพูดก็ไม่ได้พูดนะกูเจอคีไล่ฟิกยัดเลยน้องเฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกว่ากูวิ่งไม่ทันมันอะโอ้โหไม่ทันจริงเพื่อนได้ไหมสวย โอ้โห นึกว่าจะเสีย flick ฟรีๆนะครับ อ่าแต่ไอ้จัวเนี่ยมันก็อารมณ์เหมือนกับทอนนะครับเวลายิงได้ assist อะไรอย่างเงี้ย เราก็ stack มันก็จะรีด้วยนะแต่ว่ามันดีตรงที่ว่า stack มันติดที่ตัวอะไรเงี้ยไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดใช้นะเออแต่อย่างทอนมันไหลมันยังต้องกด skill สองพุ่งเรื่อยๆไงใช่ป่ะแต่นี้มันอยู่ที่ stack พอ stack รีปุ๊บมันก็ยิงรัวๆได้ตลอดแต่ว่า แค่เรื่องจรวดเวลาเรายิงเราก็ต้องกดจรวดด้วยแค่นั้นเองนะเออก็ไม่มีอะไรมากคล้ายๆกันกับทอนเออประมาณนี้ แต่ตอนนี้ที่ผมจะพูดถึงอเลเตอร์คือ ส่วนใหญ่ตอนไหนที่มีเลเตอร์นะครับ late game เราจะสู้ค่อนข้างยากนะ เนี่ยทุกทุกครั้งที่มีเลเตอร์นะมันเป็นตัวที่ทำจังหวะได้ค่อนข้างดีนะเป็น mage ตัวหนึ่งที่ผมมองว่าโกงนะครับ ผมไม่ชอบอเลเตอร์นะครับ ส่วนตัวเลยนะครับถึงมันจะเอ้ยอุ้ยเฮียไปก่อน ถึงตัวมันจะเป็นตัวละครแบบเวลาล็อกแล้วขาตายอ่ะแต่ถ้ามันล็อกเราเราก็คือเราตายไงเข้าใจไหมเออนั่นแหละอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบนะยิ่งใครเล่นป่าเล่นตัวล้วงก็จะไม่ชอบใหญ่เลย นะครับเวลาผมเล่นป่าเล่นตัวล้วงเงี้ยผมรอแม่งล็อกเลยนะไม่ล็อกผมก็ไม่ออกไปอ่ะแค่นั้นฮะ เออแต่ตอนนี้เราเล่น carry เอ้ยนี่ไงล็อกละแต่ว่าไม่มีตัว damage นะฝั่งตรงข้าม มันก็มีแหละแต่มันไม่ได้แบบ เวลาเลเตอร์ล็อกก็มันจ่ายกันไม่ทันอยู่แล้วเออเห็นไหม เนี่ยเอ้ยเล่นได้นะเพื่อน เอาลาวิวก่อนเลยอุ้ยหายเลยแตกสอง ก็มาดิเฮียแตกสามทีมกูตึงจัดนะ แต่กูโคตรเซ็งกับสกอร์ ดูสี่ค่าสี่ตายศูนย์ assist สิบ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงน้องๆเออก็ตึงอะตอนนี้ ก็สี่สิบห้าดาวมั้งประมาณนั้นนะครับตอนนี้ ก็เลยค่อนข้างจะตึงเลยนะ เวลามันใกล้จะ supreme อ่ะทุกคนสังเกตเลยมันจะไม่ค่อยบวกกันนะส่วนใหญ่จะ fight เดียวนะครับ เวลา rank พวก supreme อะไรเงี้ย fight เดียวทั้งนั้นอะนะครับส่วนใหญ่ก็เป็น fight god เชื่อกูไหม ถ้าชนะ fight god ก็คือจบนะครับ แบบส่วนใหญ่ก็เสีย god ตัวแรกเลยนะ โอเคถ้าจะได้ป้อมนี้อยู่ ไม่กล้ากันหรอก กันก็ตายแค่นั้นแหละน้อง เห็นได้ปะ โอ้โอ้ไม่น่าจะไหวนะ มึงดูดกูทำไมเรา โอ้ เมื่อกี้ไม่น่าดูดผมหรอกจริงๆอ่ะผมวิ่งไปไกลกว่ามันดูดอีกมันดูดเข้าไปที่ตัวมันอะ พอดูดเข้าไปที่ตัวมันปุ๊บอ้าวก็บันเทิงดิถ้ามันโดนจับผมก็ต้องสวยด้วยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมวิ่งออกมาได้ไกลกว่าที่มันดูดอีกนะแม่งดันไปติดตรงขอบปลายวง ที่ดูด เลยโดนไปเลยนะครับโอเคเรามาโซนก่อนนะ เฮ้ย อ้าวไอ้ที่ดวงเงากูก็เอามาเด และกูก็บันเทิงเลยทีนี้ โอ้โหฝั่งนู้นมาเยอะเกิน เฮ้ยมันมาเติมไวนะ ฝั่งนู้นเขามาเติมไวจัดเลยนะฝั่งเรายังเคลียร์ wave อยู่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอบอกเพื่อนแก้ตัวกันนิดนึงไม่เป็นไร มันมาไว เอ๊ะใจเย็นนะโอ้โหเสียก๊อตไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ สวยเลย เอ๊ะฝั่งนู้นเขาแบบอยู่กันครบเลยห้าตัวนะครับตอนที่เราไปตายตรงก๊อตนะเนี่ยเป็น fight god นะ ส่วนใหญ่จะแพ้นะครับถ้า fight ประมาณนี้เออต้องพยายามยืนนะครับ เล่นกับก๊อตผมมองว่านะ เราควรเคลียร์ตัว vanguard ให้หมดก่อนนะครับรอ buff เขาหมดแล้วค่อยเล่นนะถ้ามีโอกาสเคลียร์ wave ได้ก็เคลียร์ไปก่อนนะครับถ้าเขายังขึ้นไม่ได้นะถ้าเราไปฝืนเล่นเราแพ้นะครับส่วนใหญ่เพราะว่า ฝั่งข้ามมี buff god ไง แล้ว buff god แม่งก็โคตรแรงนะครับเวลามันช็อตอ่ะเออมันซึ่งมันค่อนข้างจะได้เปรียบเรามากนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นทีมชอบไปบวกกันตอนยังเขายังมี buff นะครับเออเนี่ย ถ้าแบบเนี่ยเรายังไม่ไหวใช่ไหมเราก็ poke เคลียร์ vanguard ตัวเล็กเอ้ยเกือบเกือบเกือบ เราก็เคลียร์ vanguard ตัวเล็กไปก่อนนะไม่ต้องไปรีบเล่นนะ โอเค เนี่ยผมพยายามเคลียร์ vanguard อย่างเดียวนะ อยู่เคลียร์อยู่ไกลๆนะครับเรามี skill poke skill ต่อเนี่ยเห็นไหมฝั่งตรงข้ามมันขึ้นไม่ได้ก็จบนะครับ แต่ถ้าเราไปฝืนเล่นแบบบวก fight กับเขาอ่ะเราสู้เขาไม่ได้นะเพราะว่า ด้วยความที่มันมี buff ของไอ้เนี่ยไอ้ก๊อตเนี่ย มันค่อนข้างแรงมากนะแล้วดู vanguard มันอึดอึดไหมอึดมากนะ เราต้องพยายามเคลียร์ให้ได้นะครับ จะเสียป้อมกี่ป้อมก็ช่างมันไปนะแต่เราไม่เสียป้อมใหญ่คือเรายังไม่แพ้นะครับเออแล้วมันมีโอกาสสวนเวลาได้ก๊อตอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ จัดไป บ่นเยอะแล้วทั้งคลิปตอนนี้ โอ้โห vanguard เข้าเว้ยไม่เป็นไร
ป้อมในของเรา
ไอ้มันโดดใส่แม่งเลย โดดใส่แล้วออกอะเพื่อน แต่อาร์เตอร์น่าจะกด ulti รัวๆคุณดูจากทรง มันยืนแหลมมันยืนหลำแหลมหน้าเลยนะ มันเลยแบบน่าจะน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกกด ulti รัวๆนะเฮ้ย ตาย เอ้ยเล่นได้นะไฟเนี่ย เล่นได้นะเพื่อนเล่นได้นะเพื่อน เอาแม่งดิ อุ้ย โอเคทีมยังไม่เอานะโอ้โหแล้วเลือดฝั่งผมรีแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในบ้านนะ ถ้าอยู่นอกบ้านนี่ตายแล้วนะเนี่ยเอออันนี้ถือว่าทีมเราค่อนข้างเป็นงานครับ คือเคลียร์ buff buff ให้หมดก่อนนะอ่า buff เขาหมดแล้วเล่นเลย จังหวะนี้สวย ยัดเลย ตายตายไปหนึ่งนะ เดี๋ยวมา ตายไปดิที่อ่ะ โอเค ขอได้ไหมจ๊ะลาวิว ยิงโอเคสวย มาครับสกอร์แล้วเจ็ดตัวนะเจ็ดหนึ่งสิบโอเคนี่ครับก็โอเคนะถือว่า ถือว่าตอนนี้ทีมเล่นค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ เวลาเราโดน เสียก๊อตอะเราควรให้ฝั่งตรงข้าม buff ก๊อตหมดก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับถ้าเราไปเล่นตอนเขามี buff เราสู้ไม่ได้นะ ไม่รอดนะฮีล่า ไปไหนล่ะอุ้ย จรวดกูหายไปไหน อัดหน้าไปดิโอเคตายจบเกมนะครับ ฝันดีครับวันนี้แอสเซนกาวเรื่อง โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นไอจวดนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับตัวมันยังคงความเป็นโจ๊กเกอร์อยู่นะครับมันยังสู้ตัวพวกแบบเลือดหนาไม่ได้นะ ค่อนข้างสู้ยากอ่ะ หรืออาจจะเป็นแค่สองตัวที่ผมเจอนะส่วนใหญ่ที่เจอก็จะแบบว่าเป็น เออเขาเรียกอะไรตัวแรกก็จะเป็นทาร่านะครับ ที่ผมยังรู้สึกว่ายังยิงไม่ค่อย ไม่ค่อยไหวอะเพราะว่ามันมีเด้งเลือดนะตัวที่สองก็จะเป็นโตโร่นะครับไอ้สองเนี้ยผมรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยไหวเลยนะ สำหรับ ที่ผมเล่นมาแล้วเจอนะเออก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงตอนนี้เฮ้ยสกอร์ เอ็ม วี พี นะ แปดสิบเอ็ดจุดแปด นะครับสกอร์เราฆ่าไปเจ็ดหนึ่งสิบนะตอนนี้เออค่อนข้างแบบ ตึงอะครับน้องๆเออตอนนี้ก็มีตัวล้วงเราอยู่ แค่ตัวเดียวนะครับแต่ส่วนอเลเตอร์เนี่ยมันเป็นจังหวะพลาดของเราเองนะถ้าเราไม่พลาดไปโดนเขาล็อกไงเราก็ ไม่ตายอยู่แล้วนะต่อให้โดนล็อกเนี่ยถ้าซิมอมทันก็เราก็ไหวอยู่ดีนะเออก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะ damage ทำไปแสนหกนะครับ ไม่แย่นะ จริงๆตอนนี้ไม่ต้องออกทารอนได้นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้แบบอึดจ๋าหรือเลือดเยอะขนาดนั้นนะครับเออก็ ขอบอกให้เพื่อนๆรับชมคลิปนี้ให้สนุกนะครับไปแล้วน้องๆ